ค่ะก็เรียนอาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนที่อยู่ที่นี้นะคะ แล้วก็อยู่ทางออนไลน์ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะหัวข้อที่จะพูดก็จะเป็นเรื่องของ nutritional intervention ในคนไข้ที่มีภาวะ liver cirrhosis นะคะ outline นะคะที่จะพูดเนี่ยก็จะขอแบ่งออกเป็น 2 part part แรกเป็นเรื่องของ nutritional care ในคนไข้ cirrhosis part ที่ 2 นะคะ nutritional intervention เรามี target recommendation แล้วก็แนวทางยังไงบ้าง Malnutrition นะคะเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในคนไข้ที่มี cirrhosis โดยพบว่ามี prevalence สูงถึง 92%ในคนไข้ cirrhosis ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ ก็มีในโรงพยาบาล ก็มีปัจจัยอยู่หลายอย่างนะคะในคนไข้ cirrhosis ที่ส่งเสริมทำให้เกิด malnutrition มี frailty แล้วก็ sarcopenia ได้บ่อย โดยภาวะเหล่านี้นะคะก็จะส่งผลต่อ quality of life ของผู้ป่วย รวมถึง clinical outcome ด้วย โดยพบว่าในคนไข้ที่มี malnutrition เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด in hospital mortality สูงขึ้นเป็น 2 เท่า และ mortality ก็จะยิ่งสูงขึ้น ถ้ายิ่ง severe malnutrition มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมองหาภาวะนี้นะคะ มีการ screening diagnosis และให้การรักษา Nutritional intervention เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือเป็น purposeful นะคะ action ต้องมีเป้าหมายนะคะ โดยประกอบไปด้วย 2 ส่วนก็คือการ planning และ implementation ส่วนที่เราควรทราบนะคะ เวลาเราจะทำ intervention อันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 อย่าง อันแรกนะคะ ใครบ้างที่ควรจะได้รับ intervention อันที่2นะคะต้องมีการตั้ง goal สามารถจับต้องได้นะคะ ก็โดยทั่วไปเนี่ยในคนไข้ cirrhosis ของเรา เราจะพูดถึง energy แล้วก็ protein requirement goal นะคะ อันที่ 3 เราจะสามารถ achieve goal ได้ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า guideline เนี่ยเขาให้คำแนะนำไว้ยังไงบ้าง อันนี้เป็นสไลด์นี้จะโชว์เป็น flow chart นะคะ เป็น overview nutritional care ในคนไข้ cirrhosis ซึ่งประกอบไปด้วยการทำ screening การทำ detail assessment นะคะ ซึ่งอาจารย์สิทธิ์ได้กล่าวไปอย่างละเอียดเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ก็ถ้าวินิจฉัย malnutrition หรือว่า sarcopenia เนี่ย ก็เป็นกลุ่มที่ควรจะได้รับ nutritional intervention special population อื่นๆนะคะ ที่การทำ nutritional intervention เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ก็จะมีภาวะ encephalopathy แล้วก็ severe alcoholic hepatitis นะคะ หลังจากที่ให้ intervention ไปแล้วก็จะต้องมีการ reassessment นะคะ ดูว่าคนไข้เนี่ยสามารถทำได้เหมือน goal ที่เราตั้งไว้หรือเปล่า และมีการปรับเปลี่ยน intervention ให้เหมาะสมเพื่อให้ได้ target ที่ต้องการ อันนี้ให้ดูในส่วนของ screening นะคะ เราก็ดู 2 อย่างก่อน อันนี้จะเหมือนที่อาจารย์สิทธิ์ได้แสดงให้เห็นนะคะ ก็เราก็ไปดูว่าคนไข้เนี่ยเป็นชาย C หรือว่า underweight นะคะ BMI น้อยกว่า 18.5 กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนไข้ที่มี high risk มีโอกาสมี sarcopenia ได้มากนะคะ ถ้าไม่เข้าเกณฑ์ 2 ข้อนั้น เราจะประเมินด้วย tools ที่มีชื่อว่า Royal Free Hospital Nutrition Prioritizing Tool นะคะ แบ่งคนไข้ออกเป็น high risk medium risk แล้วก็ low risk นะคะ medium to high risk ก็ต้องไปประเมินต่อ ก็จะมีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ เวลาคำนวณ BMI ในสูตรนี้เนี่ย ถ้าคนไข้มี ascites ให้ใช้เป็น dry weight ในการคำนวณนะคะ dry weight มาจากไหนก็เป็น post paracentesis body weight ก็ได้ หรือว่าเป็นน้ำหนักก่อนที่คนไข้จะมี ascites หรือจะคำนวณเอาก็ได้นะคะ ก็คือเป็น actual body weight ของคนไข้ ลบกับเปอร์เซ็นต์ตามความรุนแรงของ ascites ถ้า mild ascites ก็ลบออก 5% moderate 10% severe 15%นะคะ ถ้ามีบวมขาบวมด้วย ก็ลบเพิ่มอีก 5%จะได้ออกมาเป็น dry weight นะคะ อันนี้คือ tools ที่เมื่อสักครู่ได้กล่าวไปเป็น flow chart นะคะ เขา develop มาสำหรับคนไข้ cirrhosis โดยเฉพาะก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ Nutritional goal แล้วก็ recommendation นะคะ ก็จะขอแบ่งออกเป็น 6 หัวข้อ เดี๋ยวมาดูกันทีละหัวข้อนะคะ อันแรกนะคะ energy intake goal นะคะ ก็ในคนไข้ cirrhosis เนี่ยเขามีการใช้พลังงานตอนที่เขาพักเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปนะคะ โดยพบว่า total energy ที่เขาใช้ต่อวันเนี่ยก็จะ range อยู่ที่ 28 ถึง 38 กิโลแคลอรี่ per กิโล per day นะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำนะคะ ไปดูก่อนว่าคนไข้เนี่ยเป็น non obese หรือว่าเป็น obese non obese เราก็จะตั้ง goal ไว้ที่อย่างน้อย 30 ถึง 35 กิโลแคลอรี่ per กิโล per day นะคะ โดยน้ำหนักที่ใช้แนะนำให้ใช้เป็น ideal body weight แต่ว่า actual body weight เนี่ยก็ใช้ได้เช่นกัน ถ้าคนไข้ไม่อ้วนและไม่มี ascites ถ้าคนไข้อ้วนนะคะ แนะนำให้ใช้ ideal body weight ในการคำนวณ โดยจะมีการคำนวณได้ 2 วิธี อันแรกก็คือตาม BMI ถ้า BMI 30-40 เราก็ตั้ง goal ที่ 25 ถึง 35 กิโลแคลอรี่ per กิโล per day ถ้า BMI สูงกว่านั้นนะคะ goal จะอยู่ที่ 20 ถึง 25 กิโลแคล per กิโล per day นะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือคำนวณออกมาเป็น total energy intake ต่อวันเหมือนคนไข้ non obese เลย แต่ว่าหักออก 500 ถึง 800 กิโลแคลอรี่ต่อวัน คนไข้จะได้เป็น moderate hypocaloric diet นะคะ ก็อันนี้ก็ใช้คำนวณแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน ข้อควรระวังก็คือว่าคนไข้ต้องได้โปรตีน intake ให้พอนะคะ ถ้าจะให้เป็น hypocaloric diet ส่วนกรณีที่คนไข้มี frailty หรือว่ามี sarcopenia นะคะ แล้วเรามี dietitian หรือว่า nutritionist ช่วย ก็แนะนำให้ใช้เป็น personalized nutrition prescription เขาก็จะเข้าไปดูเลยค่ะว่าคนไข้เนี่ยรับประทานอาหารแบบไหนนะคะเนาะมีพฤติกรรมการทานยังไงบ้าง ก็จะมีการกำหนดอาหารที่เหมาะสมกับพฤติกรรมการรับประทานของคนไข้แต่ละคนนะคะ ส่วนโปรตีน requirement เราก็แนะนำว่าให้ทานอย่างน้อย 1.2 กรัม per กิโล per day นะคะ ตัวเลขนี้มาจากการที่ถ้าคนไข้ทานมากกว่านี้ จะสามารถ maintain positive nitrogen balance ได้ ในแง่ของชนิดของโปรตีนเนี่ย ผลการศึกษาพบว่าจะใช้เป็น branch chain amino acid หรือว่าเป็นตัวของ natural protein เนี่ย ให้ผลไม่แตกต่างกันทานอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้น recommendation นะคะ ในคนไข้ cirrhosis ทั่วไปไม่มี malnutrition goal ก็จะอยู่ที่ 1.2 กรัม per กิโล per day ถ้าคนไข้มี malnutrition หรือว่ามี sarcopenia goal จะอยู่ที่ 1.5 กรัม per กิโล per day critically ill อาจจะต้องใช้โปรตีนมากขึ้นกว่านี้นะคะ ก็ raise ขึ้นไปได้ถึง 2 กรัม per กิโล per day นะคะ ส่วนชนิดของโปรตีนใช้อะไรก็ได้ แต่แนะนำให้คนไข้ทานให้หลากหลายนะคะ ทั้งโปรตีนจากพืช โปรตีนจากปลานะคะ แล้วก็ตัวของเนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วก็ dairy product ด้วยไข่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการคำนวณแล้วก็การแนะนำสัดส่วนอาหารนะคะนำมาให้ทุกท่านดูเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ก็อย่างคนนี้เนี่ยเขามี ascites ใช่ไหมคะ เราก็แนะนำให้ใช้เป็น ideal body weight ในการคำนวณ ideal body weight เนี่ยเราคำนวณง่ายๆนะคะ ก็ใช้เป็นส่วนสูงของคนไข้นะคะ ลบด้วย 100 ในผู้ชาย หรือลบด้วย 105 ในผู้หญิงจะได้ออกมาเป็น ideal body weight เป็นกิโล เราก็มาคำนวณ energy requirement ก่อนนะคะ ถ้าคนไข้มี malnutrition ก็ใช้ 35 นะคะ ก็ได้ออกมาเป็น total kilocalorie per day หลังจากนั้นก็ไปคำนวณโปรตีน requirement ต่อ มี malnutrition ก็ใช้ 1.5 กรัม per กิโล per day คูณด้วย 4 ก็จะได้เป็นแคลอรี่ที่ได้จากโปรตีน เอามาลบนะคะจาก total energy ก็จะได้ energy ที่เหลือ ส่วนนี้เราก็จะมาแบ่งสัดส่วนนะคะ เป็น carb 45-65% แล้วก็ fat 25-30%อันนี้เป็น ratio ที่แนะนำในคนปกตินะคะ ในคน cirrhosis เนี่ยเราก็ใช้ ratio เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนการแนะนำโปรตีนนะคะ โปรตีน 7 กรัมเนี่ยจะได้จากเนื้อสัตว์ 2 ช้อนโต๊ะ นมกล่องเล็ก 1 กล่อง ไข่ 1 ฟอง ถั่วครึ่งถ้วยตวง หรือว่าเต้าหู้ 1 หลอดเล็กนะคะ ก็แนะนำคนไข้ได้แบบนี้นะคะ ประเด็นต่อไปนะคะ คนไข้ cirrhosis เนี่ยเขามีโอกาสที่จะเกิดภาวะ starvation ได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราควรจะ minimize fasting time ในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ มี Study นะคะเขาให้ supplement ช่วงกลางคืนเทียบกับช่วงกลางวัน พบว่าการให้ supplement ในช่วงกลางคืนเนี่ยช่วยเพิ่ม body protein ได้ดีกว่าการให้ในช่วงกลางวัน เพราะฉะนั้น meal time recommendation นะคะก็แนะนำว่าให้แบ่งมื้อของคนไข้เนี่ยมื้ออาหารออกเป็น 3-5 มื้อต่อวัน โดยที่ maximum interval นะคะระหว่างมื้อแต่ละอันเนี่ยไม่ควรเกิน 3-4 ชั่วโมง แล้วก็เสริมมื้อ early breakfast หรือว่าเป็น late evening snack นะคะ โดยเฉพาะในคนไข้ที่มี malnutrition และเป็น decompensated cirrhosis อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของว่างมื้อก่อนนอนนะคะ แนะนำว่าตัวของ energy ต่อมื้อนะคะ ควรจะอยู่ที่ 250 กิโลแคลอรี่ โปรตีน 15 กรัมนะคะ complex carbohydrate จะดีกว่าเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวนะคะ ก็คือแนะนำไม่แนะนำให้เป็นน้ำหวานนะคะ ก็ให้ใช้ประมาณ 40 กรัม โซเดียมไม่เกิน 550 มิลลิกรัมนะคะ ก็ง่ายๆ ก็จะเป็นแซนด์วิชก็ได้ แพนเค้กก็ได้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำถ้วยเล็กๆ ก็ได้นะคะ ปรับได้ตามคนไข้แต่ละคน ประเด็นต่อไปเรื่องของการใช้ branch chain amino acid นะคะ ในคนไข้ที่มี advanced cirrhosis เนี่ยจะมี branch chain amino acid ในร่างกายต่ำลงนะคะ เหตุผลจากอะไรก็คือว่า branch chain amino acid เนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของ ammonia detoxification pathway เมื่อแอมโมเนียในร่างกายสูงขึ้นนะคะ ก็ต้องมีการ detox มากขึ้น ก็ใช้ branch chain amino acid มากขึ้น อันนี้เป็นคอนเซปต์นะคะที่ว่าทำไม branch chain amino acid เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์ในคนไข้ที่มี cirrhosis อาหารนะคะที่เรารับประทานแล้วมี branch chain เยอะๆ ก็จะได้แก่พวกถั่วเมล็ดทั้งหลายนะคะ ก็มี dairy product แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย complete protein source ก็คือได้แก่พวกไข่ เนื้อสัตว์ เนื้อปลาทั้งหลาย ก็มี branch chain มากพอสมควรนะคะ ถ้าเรา follow คำแนะนำว่าให้ทานโปรตีนให้หลากหลายเนี่ย จริงๆ คนไข้ก็จะได้ branch chain จากอาหารอยู่แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้ supplementation นะคะคำแนะนำในปัจจุบันไม่แนะนำให้ในคนไข้ทุกรายนะคะเนาะเพราะว่ายังมีข้อมูลสนับสนุนในเรื่องของ benefit ไม่ชัดเจน อาจจะพิจารณาให้ได้ในกรณีที่คนไข้เนี่ยรับประทานโปรตีนเองแล้วมันไม่เพียงพอนะคะ ก็แล้วมี decompensated cirrhosis ก็อาจจะให้ branch chain amino acid เป็น supplementation ได้ เรื่องต่อไป micronutrient deficiency นะคะ ก็พบได้บ่อยเลยในคนไข้ cirrhosis นะคะ เจอประมาณ 70%โดยตัวที่ขาดบ่อยก็จะมีวิตามิน B วิตามิน D นะคะ B12 โฟลิก แมกนีเซียม แล้วก็ zinc แล้วก็ B1 นะคะ ขอเน้นนิดนึงว่า B1 deficiency เนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะในคนไข้ที่เป็น alcoholic cirrhosis นะคะ เพราะว่า risk factor ที่สำคัญที่ทำให้เกิด B1 deficiency เนี่ยก็มีตั้งแต่คนไข้ที่ทานได้น้อยทั่วไปนะคะ มี impaired GI absorption หรือว่าได้ diuretic therapy เพราะฉะนั้นก็เกิดใน non alcohol etiology ได้เช่นเดียวกัน prevalence จาก study เนี่ยจริงๆ ก็ไม่แตกต่างกันนะคะ ก็คำแนะนำของการให้ micronutrient supplementation นะคะ ก็แนะนำให้มองหานะคะว่าคนไข้เนี่ยมี clinical ที่สงสัยการขาดตัวไหน แล้วก็ส่งตรวจถ้าตรวจได้ แต่ถ้าตรวจไม่ได้ clinical สงสัยก็ supplement ไปได้เลยนะคะ ส่วนถ้าคนไข้เนี่ยบอกว่ารับประทานอาหารได้ไม่เพียงพอ มีภาวะ malnutrition ที่รุนแรง มี sarcopenia กลุ่มนี้เนี่ยขาด micronutrient อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถให้ multivitamin supplementation เข้าไปได้เลยเช่นเดียวกัน ไม่ต้องเจาะตรวจนะคะ ประเด็นต่อไปเรื่องของ route ของการให้อาหารนะคะ ถ้าคนไข้รับประทานทางปากได้ รับประทานทางปากดีที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้ารับประทานเองไม่เพียงพอ ก็จะมีการให้เป็น oral nutrition supplementation หรือว่า ONS นะคะ ก็เป็นลักษณะของการให้อาหารทางการแพทย์ทั้งหลายนะคะอาหารทางการแพทย์เนี่ยใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ ไม่มีตัวไหนที่ prefer มากกว่าตัวอื่นนะคะ ก็ให้คนไข้เนี่ยชงดื่มมื้อเพิ่มเติมเข้าไป ถ้ายังทานได้ไม่พออีกนะคะเนาะก็พิจารณาให้ enteral nutrition แต่ถ้าคนไข้ให้ enteral nutrition แล้วรับ feed ไม่ได้ มีปัญหาว่าจะต้อง fasting เป็นเวลานานมากกว่า 3 วัน ก็พิจารณาให้ parenteral nutrition ต่อ ก็พิจารณาไปตามลำดับแบบนี้นะคะ โดยที่ข้อดีข้อเสียของ route แต่ละ route เนี่ยก็สรุปไว้ในสไลด์นี้แล้วนะคะ ประเด็นเรื่องของการใส่ EN tube นะคะในคนไข้ cirrhosis ก็จะมีอยู่ 2 ประเด็น อันแรกก็คือคนไข้ที่มี EB นะคะ ไม่ใช่ absolute contraindication ในการใส่ NG นะคะ ถ้าจำเป็นใส่ได้ แต่ว่าให้ใส่เป็นสายเล็ก แล้วก็ close monitor ดู sign ของ rebleeding นะคะ โดยเฉพาะในกรณีที่คนไข้เพิ่งทำ ligation EB มาไม่นาน ส่วน PEG placement โดยทั่วไปไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าคนไข้เนี่ยมีโอกาสจะเกิด complication ได้มาก โดยเฉพาะในคนที่มี ascites มี varices ก็ต้องพิจารณาว่า benefit เนี่ยมากกว่า risk มากๆนะคะเนาะถึงจะ พิจารณาการทำ PEG นะคะ โดยสรุปนะคะ nutritional management ทั้ง 6 หัวข้อก็ขออนุญาตสรุปเป็นตารางไว้ที่นี้นะคะ หัวข้อต่อไปนะคะในคนไข้ที่มี hepatic encephalopathy นะคะ ในอดีตเนี่ยมีไอเดียเรื่องของการทำ protein restriction ในคนไข้กลุ่มนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ protein restriction มีข้อมูลออกมาแล้วว่าไม่ช่วยในการรักษา hepatic encephalopathy และมีข้อเสียที่สำคัญก็คือทำให้เกิด body protein breakdown นะคะ คนไข้ก็จะสลายโปรตีนในร่างกายออกมาใช้ เพราะฉะนั้นข้อเสียเยอะกว่านะคะ ไม่แนะนำให้ทำ protein restriction ในคนไข้ที่มี hepatic encephalopathy การให้ nutritional therapy ได้แก่การให้ แคลอรี่ให้พอ ให้โปรตีนให้พอเนี่ยมีความสำคัญนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลมาแล้วว่าช่วย reverse คนไข้ที่เป็น minimal hepatic encephalopathy ได้ และ improve quality of life ของผู้ป่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลในส่วนนี้ของผู้ป่วยด้วย การใช้ branch chain amino acid นะคะในคนไข้ที่มี encephalopathy เนี่ยช่วยลด encephalopathy incidence ได้นะคะ แต่ว่าไม่มีผลต่อ mortality เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะคะ recommendation ในคนไข้ที่มี HE เนี่ยก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยง protein restriction ให้โปรตีนแล้วก็ energy intake ให้พอ โดย goal เนี่ยก็จะเท่ากับในคนไข้ cirrhosis ที่ present ไปช่วงต้นนะคะ encourage ให้ใช้เป็น vegetables แล้วก็ dairy protein ซึ่งเป็นกลุ่มที่มี branch chain amino acid เยอะนะคะ การใช้ branch chain เป็น supplementation นะคะ อาจจะให้ได้นะคะเนาะในการรักษา encephalopathy หรือในกรณีที่คนไข้เนี่ยรับประทานโปรตีนทางปากไม่เพียงพอก็ supplement เข้าไปได้ และในกรณีที่คนไข้เป็น high grade encephalopathy นะคะ ทานทางปากไม่ได้ก็อย่าลืมเรื่องของการใส่ NG หรือว่าการทำ PN นะคะ สุดท้ายนะคะในคนไข้ที่มี severe alcoholic hepatitis นะคะ ก็เป็นกลุ่มประชากรอันนึงนะคะที่ nutritional therapy เนี่ยได้ benefit ชัดเจนนะคะ จากข้อมูลเนี่ยเขาพบว่าถ้าให้ oral intake คนไข้นะคะ มากกว่าเท่ากับ 21.5 กิโลแคลอรี่ per กิโล per day ช่วยลด mortality คนไข้ได้มากถึง 67%เทียบกับคนไข้ที่ได้ under nutrition นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น setting หนึ่งเลยที่ nutritional therapy เนี่ยต้อง consider นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนไข้ที่รับประทานทางปากเองได้ไม่เพียงพอนะคะ แล้วในทางปฏิบัตินะคะ เราจะสามารถที่จะ achieve target ในส่วนนี้ได้ยังไง จากข้อมูลที่เราได้กล่าวมาต้องมีการ counseling คนไข้นะคะ มี educational resource ให้ มีการให้ personalized intake prescription นะคะ มี reassessment แล้วก็พิจารณา medical nutrition ตามลำดับ สุดท้ายนะคะ ก็คือว่าบางคนที่จะได้ diet restriction เนี่ย เราอาจจะต้องหย่อนหย่อนในส่วนนี้ลงนะคะเนาะ ที่สำคัญก็คือคนไข้ cirrhosis ที่มี ascites นะคะ ที่เขาต้องจำกัดเกลือ บางคนเนี่ยเขาจะมีปัญหารับประทานอาหารได้ไม่เพียงพอ เพราะว่าตัวของอาหารที่มันไม่เค็มเนาะ มันก็รสชาติไม่ดีนะคะ ก็ถ้าเขาเกิดภาวะ malnutrition มี sarcopenia มี frailty เกิดขึ้น ก็อาจจะต้องพิจารณาว่าไม่ต้องจำกัดเกลือในผู้ป่วยกลุ่มนี้ เพื่อให้เขารับประทานได้มากขึ้นนะคะ Nutritional therapy เนี่ยจริงๆ เป็นส่วนหนึ่งของการรักษา malnutrition นะคะ อย่าลืมนะคะ การรักษา liver disease การให้ physical activity ที่เหมาะสม และการดูแลในระบบอื่นๆด้วย การดูแลแบบเป็นสหสาขาวิชาเนี่ยก็จะทำให้ผลลัพธ์ของการรักษาออกมาดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยของเรานะคะ โดยสรุปที่ได้พูดมาในวันนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ขออนุญาตสรุปไว้ในสไลด์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ